สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน Rehab Rhapsody นะคะ วันนี้ฉันอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองทุกท่าน มาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆ และละเอียดอ่อนอย่างเรื่อง กายภาพบำบัดสำหรับเด็กที่มีพัฒนาการช้า กิจกรรมกระตุ้นที่ทำได้ที่บ้านค่ะ ฉันเข้าใจดีค่ะว่าเมื่อคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นว่า ลูกน้อยมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการคว่ำคลาน นั่ง ยืน หรือเดิน อาจทำให้เกิดความกังวลใจและคำถามมากมายใช่ไหมคะ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้หรือสิ้นหวังนะคะ เพราะพัฒนาการของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การเข้าใจและลงมือกระตุ้นอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอค่ะ วันนี้ใน Rehab Rhapsody ฉันจะมาแบ่งปันแนวคิดเกี่ยวกับกิจกรรมกายภาพบำบัดง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำมาเล่น และกระตุ้นพัฒนาการของลูกน้อยได้ที่บ้านในชีวิตประจำวันค่ะ เราจะมาเรียนรู้ว่ากิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ของลูกได้อย่างไร เพื่อให้ลูกน้อยของคุณเติบโต และเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ และมีรอยยิ้มแห่งความสุขไปด้วยกันค่ะ ทำความเข้าใจพัฒนาการช้าในเด็ก ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกับคำว่า พัฒนาการช้ากันก่อนนะคะ พัฒนาการของเด็กถูกแบ่งออกเป็นหลายด้านหลักๆ ค่ะ 1. พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือ gross motor skills ค่ะ เช่น การชันคอ การพลิกตัว การคว่ำ การคลาน การนั่ง การยืน การเดิน การกระโดด การวิ่ง 2. พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและประสานงาน หรือ Fine Motor Skills and Coordination เช่น การหยิบจับสิ่งของ การปั้นดินน้ำมัน การวาดรูป การเขียน 3. พัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร หรือ Language and Communication Skill เช่น การเปล่งเสียง การพูดคำแรก การพูดเป็นประโยค การเข้าใจคำสั่ง 4. พัฒนาการด้านสังคมและการช่วยเหลือตนเอง หรือ Social and Self-Help Skills เช่น การสบตา การเล่นกับผู้อื่น การกินข้าวเอง การแต่งตัว เมื่อเด็กมีพัฒนาการในด้านใด ด้านหนึ่งหรือหลายด้านช้ากว่าช่วงวัยที่ควรจะเป็น เราก็จะเรียกว่ามีภาวะพัฒนาการช้าค่ะ สาเหตุอาจมีได้หลายอย่าง ตั้งแต่ปัจจัยทางพันธุกรรม ปัญหาทางระบบประสาท ปัญหาการรับรู้ ไปจนถึงการกระตุ้นที่ไม่เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือ การสังเกตเห็นพัฒนาการที่ช้าตั้งแต่เนิ่นๆ และการรีบเข้าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น กุมารแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเด็ก จะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยเหลือลูกน้อยได้อย่างทันท่วงทีค่ะ กายภาพบำบัดสำหรับเด็ก บทบาทสำคัญในการกระตุ้นพัฒนาการ นักกายภาพบำบัดมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการช่วยเด็กที่มีพัฒนาการช้า โดยเฉพาะในด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่และการเคลื่อนไหวค่ะ เราจะช่วยประเมินสาเหตุ วางแผนการกระตุ้น และสอนกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยและภาวะของเด็กแต่ละคนค่ะ หลักการสำคัญของกายภาพบำบัดเด็กคือการเล่นค่ะ เราจะทำให้การบำบัดเป็นเรื่องสนุกสนาน ดึงดูดความสนใจของเด็ก เพื่อให้เด็กเกิดความร่วมมือและเรียนรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ กิจกรรมกายภาพบำบัดง่ายๆทำได้ที่บ้าน เล่นสนุกพัฒนาการก้าวไกล คุณพ่อคุณแม่คือผู้บำบัดคนสำคัญที่สุดของลูกค่ะ การที่คุณพ่อคุณแม่เข้าใจ และสามารถนำกิจกรรมเหล่านี้ไปเล่นกับลูกที่บ้านได้ทุกวัน จะส่งผลดีต่อพัฒนาการของลูกน้อยอย่างมหาศาลเลยนะคะ หลักการสำคัญ 1. เริ่มจากง่ายไปหายาก ค่อยๆ เพิ่มความท้าทายขึ้นทีละน้อย 2. สม่ำเสมอ ทำทุกวัน วันละหลายครั้ง ในช่วงเวลาสั้นๆ ก็ได้ค่ะ 3. สังเกตปฏิกิริยาของลูก ถ้าลูกไม่ชอบหรือแสดงอาการไม่สบาย ให้หยุดหรือเปลี่ยนกิจกรรม 4. ชื่นชมและให้กำลังใจ เมื่อลูกทำได้ให้ชมเชยเพื่อให้เขารู้สึกดีและมีกำลังใจ 5. ทำในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีพื้นที่กว้างพอ ไม่มีของมีคมหรืออันตรายค่ะ 1. การกระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อคอและหลังส่วนบนสำหรับวัยแรกเกิดถึง 3 เดือน ท่าฝึกชันคอหรือ tummy time นะคะ วิธีทำคือวางลูกนอนคว่ำบนหน้าอกของคุณแม่หรือคุณพ่อ หรือบนพื้นราบที่ปูผ้าหนานุ่มๆ การกระตุ้นคือหาของเล่นสีสัน หรือของเล่นมีเสียงมาล่ออยู่ข้างหน้าลูกในระดับสายตา เพื่อให้ลูกพยายามเงยหน้าขึ้นมอง หรือหันซ้ายขวา ประโยชน์ก็คือช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอและหลังส่วนบน เป็นพื้นฐานสำคัญของการพลิกตัวและนั่งค่ะ 2. การกระตุ้นพัฒนาการพลิกตัวสำหรับวัย 3-6 เดือน ท่ากลิ้งพลิกตัวหรือ rolling play นะคะ วิธีทำคือจับขาของลูกข้างหนึ่งไขว้ไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างช้าๆ เพื่อให้ลูกพลิกตะแคง แล้วค่อยๆ ใช้ของเล่นล่อให้ลูกพลิกคว่ำหรือพลิกหงายให้สำเร็จค่ะ การกระตุ้นคือวางของเล่นไว้ด้านข้างลำตัวของลูก เพื่อให้ลูกพยายามเอื้อมและพลิกตัวไปหา ประโยชน์คือเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัว และฝึกการทำงานประสานกันของร่างกายค่ะ 3. การกระตุ้นพัฒนาการนั่งสำหรับวัย 6-8 เดือน ท่านั่งพยุงตัวหรือ supported sitting นะคะ วิธีทำก็คือให้ลูกนั่งบนพื้นราบโดยมีหมอนหรือผ้าห่มม้วนรองพยุงด้านหลังและด้านข้างค่ะ การกระตุ้นคือ วางของเล่นรอบๆตัวลูก ให้ลูกเอื้อมหยิบ หรือใช้ของเล่นที่มีน้ำหนักเบาโยนเล่นไปมาเพื่อฝึกการทรงตัวขณะนั่งค่ะ ประโยชน์ก็คือเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และฝึกการทรงตัวขณะนั่ง 4. การกระตุ้นพัฒนาการคลานสำหรับวัย 8-10 เดือน ท่าคลานแบบอุโมงค์หรือ Tunnel Crawl นะคะ วิธีทำคือสร้างอุโมงค์ง่ายๆ จากผ้าห่มคลุมเก้าอี้ หรือกล่องกระดาษขนาดใหญ่ การกระตุ้นคือ วางของเล่นชิ้นโปรดของลูกไว้ใต้อุโมงค์เพื่อให้ลูกคลานไปหยิบ หรือคุณพ่อคุณแม่คลานนำหน้าลูกก็ได้ค่ะ ประโยชน์คือเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน ขาและแกนกลางลำตัว ฝึกการประสานงานของแขนขาและการเคลื่อนที่ค่ะ 5. การกระตุ้นพัฒนาการยืนและการเดินสำหรับวัย 10-18 ปี ท่าเกาะยืนหรือ cruising นะคะ วิธีทำคือวางของเล่นบนโซฟา เตียง หรือโต๊ะเตี้ยๆ ให้ลูกเกาะยืนและใช้มือหยิบจับของเล่น การกระตุ้นคือวางของเล่นห่างกันเล็กน้อย เพื่อให้ลูกพยายามก้าวเท้าไปด้านข้างโดยเกาะไปกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ประโยชน์คือเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา และฝึกการลงน้ำหนัก ท่าเดินตามหรือ walking with support นะคะ วิธีทำคือคุณพ่อคุณแม่จับมือลูกทั้งสองข้าง หรือใช้รถหัดเดินแบบผลัก ไม่ใช่แบบนั่ง การกระตุ้นคือเดินจูงลูกไปข้างหน้า ชวนลูกเดินไปหยิบของเล่น หรือเดินไปหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ประโยชน์คือฝึกการก้าวเดิน การทรงตัว และความมั่นใจในการเดิน สิ่งที่ต้องจำสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ 1 คือเล่นคือ heart ของสำคัญ ทำให้ทุกกิจกรรมเป็นการเล่นที่สนุกสนานไม่ใช่การบังคับค่ะ 2. อดทนและสม่ำเสมอ พัฒนาการต้องใช้เวลา การกระตุ้นอย่างต่อเนื่องจะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ 3. ชื่นชมในทุกก้าวเล็กน้อย ทุกพัฒนาการของลูกไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็มีคุณค่านะคะ ให้กำลังใจลูกเสมอ 4. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณพ่อคุณแม่ยังคงกังวล หรือลูกน้อยมีพัฒนาการช้ามากๆ อย่าลังเลที่จะปรึกษากุมารแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเด็กนะคะ เพื่อรับการประเมินและวางแผนการกระตุ้นที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกน้อยของคุณค่ะ บทสรุปนะคะ การดูแลและกระตุ้นพัฒนาการของเด็กที่มีพัฒนาการช้า เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่สามารถมอบให้ลูกได้ค่ะ กายภาพบำบัดสำหรับเด็กนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรือยากเย็นเลยนะคะ แต่เป็นแนวคิดและกิจกรรมง่าย ๆ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านการเล่น เพื่อช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว และพัฒนาการด้านต่างๆ ของลูกน้อยให้เติบโตได้เต็มศักยภาพค่ะ จำไว้นะคะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ นักกายภาพบำบัดและทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณ ให้คำแนะนำและเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่เสมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Rehab Rhapsody ในวันนี้ ฉันหวังว่าข้อมูลและกิจกรรมง่ายๆ เหล่านี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองทุกท่าน ที่กำลังดูแลลูกน้อยที่มีพัฒนาการช้าอยู่นะคะ ลองนำไปเล่นกับลูกที่บ้านดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นรอยยิ้มของลูกน้อย และความสุขที่ตามมาอย่างแน่นอนค่ะ มีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ฉันพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องไหนอีกบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ